สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม โอ้โห น่ารักมากจริงๆ คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอีกาซบลงตักนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆ คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันอย่างนี้โปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมครับผม โอ้โห น่ารักจริงๆขอบคุณมากๆครับ ลืมตากันตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอยที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มีช่วยกันได้ไหม ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามาหยุดความเดียวดายของฉัน ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ให้ฉันหาเธอเจอสักที ให้มีสักค ที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการโอ้ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอ ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ สักที I love you.
สวัสดีครับ ไฟไฟอย่าเพิ่งดับนะไฟดับไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าดับปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องกัดผมก็ได้ผมกัดตัวเองก็ได้ นะฮะ ก็ก่อนอื่นสวัสดีนะครับผมชาวสระบุรีทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ดีใจมากๆนะเพราะว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานสงกรานต์ในปีนี้ครับผมดีใจไหมครับที่จะเจอกันดีใจไหมฮะ ผมก็ดีใจมากๆครับอ่า นะฮะ ก็เอ่อเมื่อสักครู่นี้คือเพลงหนึ่งในพันล้านเป็นเพลงใหม่ของกันหลายๆคนอาจจะอาจจะแบบร้องตามกันไม่ค่อยได้ นะครับผมเพราะว่าชาวสระได้เหรอ นึกว่ามาสระบุรีต้องร้องเพลงนี้ฮะ ล่องเรือมาหารัก อันนี้รู้อันนี้รู้จักแน่นอนเพราะว่าลูกทุ่งนี่ถนัดใช่ไหมจ๊ะอ่ะครับผมก็จริงๆแล้ว ดีใจนะที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็น อะไรจ๊ะ พัดพัด นะครับสวัสดีครับแฟนๆชาว แฟนคลับผมกันนะครับมีป้ายไฟด้วยน่ารักมากๆนะจ๊ะก็วันนี้ เป็นงานสงกรานต์ซึ่งซึ่งพรุ่งนี้ครับก็คือวันที่สิบสามเมษายนนะครับเป็นเป็นเป็นวันสงกรานต์อย่างเป็นทางการวันนี้ก็ดีใจมากๆเพราะว่า เทศกาลสงกรานต์เนี่ยแฟนๆทุกคนจะมีความสุขกันเพราะว่าได้หยุดยาวนะครับก็จะมีแฟนๆที่มาจากต่างจังหวัดแล้วกลับมาบ้านเกิดตัวเองนะครับผมวันนี้ครับก็เลยเตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับผมเพลงต่อไปครับเพลงนี้เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงที่กันแต่งเอง ร้องตามกันได้ช่วยกันร้องนะจ๊ะ พิมพ์ไว้ในใจจ้ะ ขอบคุณครับผม ร้องตามมาได้ช่วยกันร้องนะครับผมเพลงนี้ อยู่ในละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องด้วย
รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ เก็บไว้ที่ไหนเอ่ย น่ารักที่สุดเลยจ้ะขอบคุณมากๆครับผม การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน โอ้ แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ จะเป็นเธอคนเดียวคนนี้ตลอดไป เอานิดหน่อย ขอบคุณครับ ว่าฉันนั้นรักเธอ
ทำให้ฉันละเมอ
เสียงเบามากอาจเป็นเพียงฝัน
ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริง
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้น
จะไกลเพียงใด
ก็จะขอ
เธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้
เก็บไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจ ฉัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมนะ